เปิดครัวทุกคน วันนี้นะพบกับเมนู ไข่เค็มยักษ์อ่ะพนมมือขึ้นพร้อมกันทุกคน เพราะว่าวันนี้คุณชายนางใช้เป็นไข่นกกระจอกเทศพามเริ่มเลยดีกว่า เอาไข่นะไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็เอามาแช่ด้วยน้ำส้มสายชู วันนี้คุณชายนางใช้เป็นน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของภูเขาทอง เขาใช้วิธีการกลั่นนะแบบตามธรรมชาติ แล้วไม่มีการใส่สีกลิ่นรสสังเคราะห์ด้วย แล้วเนี่ยทุกคนดูเห็นปะน้ำส้มสายชูนะมันจะทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่ จะทำให้เปลือกไข่ของเราเนี่ยมันบางลง เดี๋ยวตอนที่เอาไปหมักเกลือเนี่ยเกลือมันจะได้ซึมเข้าไปง่ายๆ แล้วหลังจากที่เราทิ้งเอาไว้แล้วเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง คุณชายนะบอกมาดูนี่ เดี๋ยวพี่จะถูให้ดู ทุกคนเห็นป่ะ มันจะมีคราบแบบสิ่งสกปรกแล้วเป็นเหมือนเยื่อๆเหมือนขี้ไคลอ่ะหลุดออกมา อย่างไข่นกกระจอกเทศเนี่ยอันนี้ชัดเลย คุณชายนางบอก เดี๋ยวพี่ถูให้ดูครึ่งใบ เทียบกันไปเลย เห็นป่ะฝั่งที่ถูอ่ะทุกคน มันจะสะอาดขาวสวยเลย แล้วเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยง มาดูเกลือกันบ้าง คุณชายนางแนะนำนะบอกให้ใช้เกลือเม็ด เสร็จแล้วนะก็เอาไปลองอยู่ที่ก้นกล่องก่อน ใส่ไข่ตามลงไป แล้วก็เอาเกลือเนี่ยปิดด้านบนให้มิด วันนี้คุณชายนางทำทั้งไข่นกกระจอกเทศแล้วก็ไข่เป็ดเลยนะ แล้วหลังจากที่เรานะใส่เกลือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เขย่านิดนึง ให้เกลือเนี่ยมันกระจายให้ทั่ว แบบว่าให้เปลือกไข่เรามันสัมผัสกับเกลือให้ได้มากที่สุด เสร็จแล้วพรมน้ำนะให้เกลือมันชื้นๆนิดนึง ปิดฝาแล้วทิ้งเอาไว้เลยเป็นเวลา สิบห้า วัน ผ่านไปแล้ว สิบห้า วัน เป็นไง ไวไหม บอกเลยตื่นเต้นมาก คืออยากรู้เหมือนกันว่าไข่นกกระจอกเทศมันจะเป็นไข่เค็มไหม คุณชายนะก็บอก เดี๋ยวเรานะลองดูไข่เป็ดก่อน ถ้าไข่เป็ดได้ ไข่นกกระจอกเทศมีโอกาส แต่ถ้าไข่เป็ดไม่ได้ ไข่นกกระจอกเทศไม่ได้แน่นอน เพราะใบมันใหญ่กว่า ว่าแล้วก็ตอกไข่เป็ดลงไปเลยทุกคน โป๊ะ เฮ้ย ได้นะ คุณชายนางตื่นเต้นมากนะบอกดูนี่ ถ้าสีไข่เป็ดนี่มันออกแบบส้มๆเข้มๆแบบนี้นะทุกคน แสดงว่าได้แล้ว หรือไม่เราเอานิ้วกดดูก็ได้ เนื้อไข่แดงอ่ะมันจะเป็นแบบหนึบๆ คือมันจะไม่เหลวเป็นน้ำ แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือไข่นกกระจอกเทศ อะไรนะ แป๊บหนึ่งทุกคน คุณชายบอกเอาเยื่อไข่อันนี้ออกก่อน ได้ไหมวะน่ะ คือมันไม่แดงอ่ะ คุณชายนางบอกไข่นกกระจอกเทศอ่ะ ไข่แดงอ่ะมันจะไม่ได้สีแบบส้มเหมือนไข่เป็ด วิธีเช็คทุกคนให้เอานิ้วกดเหมือนตอนเรากดไข่เป็ดเมื่อกี้ ถ้าเนื้อไข่แดงมันเป็นหนึบๆอ่ะ อย่างเงี้ยได้แล้วไข่เค็ม อย่ารอช้าตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วสาดไข่เค็มของเราลงไป เฟิร์มแบบนี้ ทอดเลยนะ ให้มันสุก เสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้น สะเด็ดน้ำมัน แล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปจัดจานกันเลย มันหอม สีมันเหลืองทองสวย ส่วนรสชาตินะ คุณชายนางบอกเดี๋ยวขอชิมไข่แดงก่อนเลย ปั๊บเข้าไปเนี่ย มันออกเค็มๆมันๆ แต่พอกินไข่ขาวล้วนๆ มันจะเค็มแบบชัดกว่าไข่แดง แต่จะให้ดีนะ ให้กินไข่แดงกับไข่ขาวพร้อมกัน มันจะเค็มๆมันๆ แล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนู ไข่เค็มยักษ์เชฟกระทะยักษ์จ้า